เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบหก หน้า หกสิบ ถึงหน้า เจ็ดสิบสอง มหาสีลวชาดกว่าด้วยความสำเร็จเกิดจากความพยายาม บุรุษผู้เป็นบัณฑิตควรมุ่งหมายไปจนกว่าจะสำเร็จผล ไม่ควรท้อถอย ดูเราเป็นตัวอย่าง เราปรารถนาอย่างใดก็ได้อย่างนั้นจบมหาสีลวชาดกที่หนึ่ง อรรถกถามหาสีลวชาดกที่หนึ่ง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปารภภิกษุผู้มีความเพียรย่อหย่อน ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า อาสิงเสเทวะ ปุริโส ดังนี้ มีเรื่องย่อว่าพระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุจริงหรือที่ว่าเธอเป็นผู้มีความเพียรย่อหย่อน ครั้นเธอรับว่าจริงพระเจ้าข้า จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอบรรพชาในพระศาสนา อันนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้เห็นปานดังนี้แล้ว เหตุใดจึงย่อหย่อนความเพียรเสียเล่า ในกาลก่อน บัณฑิตทั้งหลายแม้จะเสื่อมจากราชสมบัติ ก็ยังดำรงอยู่ในความเพียรของตนนั่นแล กลับทำยศแม้มลายไปแล้วให้เกิดขึ้นได้ แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธก ดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เสด็จอุบัติในคัพโพธรแห่งอัครมเหสีของพระราชา ในวันเฉลิมพระนาม พระประยุรญาติทั้งหลายได้ทรงตั้งพระนามว่าศีลวะกุมาร พอมีพระชนสิบหกพรรษา ก็ทรงศึกษาศิลปะสำเร็จเสร็จทุกอย่าง ภายหลังพระราชบิดาสวรรคตก็ดำรงราชได้รับเฉลิมพระนามว่ามหาศีลวราช ทรงประพฤติธรรม ทรงเป็นพระธรรมราชา พระองค์รับสั่งให้สร้างโรงทานไว้หกโรง คือสี่โรงที่ประตูพระนครทั้งสี่ด้าน หนึ่งโรงท่ามกลางพระนคร หนึ่งโรงที่ประตูพระราชวัง ทรงให้ทานแก่คนกำพร้าและคนเดินทาง ทรงรักษาศีลถืออุโบสถทรงสมบูรณ์ด้วยพระขันติ พระเมตตาและพระกรุณา ทรงให้สรรพสัตว์แช่มชื่น ประดุจยังพระโอรสผู้ประทับนั่งเหนือพระเพลาให้แช่มชื่นฉะนั้น ทรงครองราชย์โดยธรรม มีอมาตย์ของพระราชาผู้หนึ่ง ละลาบละล้วงเข้าไปในเขตพระราชฐาน ภายหลังความปรากฏขึ้น อมาตย์ทั้งหลายพากันกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์ทรงคอยจับก็ทรงทราบโดยประจักษ์ด้วยพระองค์เอง จึงรับสั่งให้อมาตย์นั้นเข้ามาเฝ้าแล้ว ตรัสขับไล่ว่า แน่คนอันธพาล เจ้าทำกรรมไม่สมควรเลย ไม่ควรอยู่ในแว่นแคว้นของเรา จงขนเงินทองและพาลูกเมียของตัวไปที่อื่นอมาตย์นั้นไปพ้นแคว้นกาสีถึงแคว้นโกศลเข้ารับราชการกับพระเจ้าโกศลได้เป็นที่วางพระราชหฤทัยอย่างสนิทของพระราชาโดยลำดับวันหนึ่งอมาตย์นั้นกราบทูลพระเจ้าโกศลว่าขอเดชะอันราชสมบัติในกรุงพาราณสีเปรียบเหมือนรวงผึ้งที่ปราศจากตัวผึ้งพระราชาก็อ่อนแออาจยึดเอาได้ด้วยพลพาหนะมีประมาณน้อยเท่านั้นพระราชาทรงสดับคำของเขาแล้วทรงพระดำริว่าราชสมบัติในกรุงพาราณสีใหญ่โตแต่อมาตย์ผู้นี้กล่าวว่าอาจยึดได้ด้วยพลพาหนะมีประมาณน้อยเท่านั้นอมาตย์ผู้นี้ชรอยจะเป็นคนสอดแนมหรืออย่างไรน่าสงสัยนักแล้วมีพระดำรัสว่าชรอยเจ้าจะเป็นคนสอดแนมละสีอมาตย์นั้นกราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ามิใช่เป็นคนสอดแนมตามที่ข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลเป็นความจริงทั้งนั้นแม้นพระองค์จะไม่ทรงเชื่อข้าพระพุทธเจ้าก็โปรดส่งคนไปปล้นหมู่บ้านชายแดนดูเถิดพระเจ้าพาราณสีจับคนเหล่านั้นได้ก็จักพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์แก่คนเหล่านั้นแล้วทรงปล่อยพระเจ้าโกศลทรงพระดำริว่าอมาตย์ผู้นี้พูดจาองอาจยิ่งนักเราจักทดลองดูให้รู้แน่นอนแล้วก็ทรงส่งคนของพระองค์ไปให้ปล้นหมู่บ้านชายแดนของพระเจ้าพาราณสีราชบุรุษจับโจรเหล่านั้นได้คุมตัวไปถวายพระเจ้าพาราณสีพระราชาทอดพระเนตรคนเหล่านั้นแล้วรับสั่งถามว่าพ่อเอ๋ยเหตุไรจึงพากันปล้นชาวบ้านคนเหล่านั้นกราบทูลว่าขอเดชะพวกข้าพระพุทธเจ้าไม่มีจะกินจึงปล้นพระราชารับสั่งว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เหตุไรจึงไม่พากันมาหาเราเล่าต่อแต่นี้ไปเบื้องหน้าพวกเจ้าอย่ากระทำเช่นนี้เลยนะพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่คนเหล่านั้นแล้วปล่อยตัวไปคนเหล่านั้นพากันไปกราบทูลประพฤติเหตุนั้นแด่พระเจ้าโกศลแม้จะทรงทราบเรื่องถึงขนาดนี้พระเจ้าโกศลก็มิอาจจะทรงยกกองทัพไปทรงส่งคนไปให้ยื้อแย่งในท้องถนนอีกแม้พระเจ้าพาราณสีก็คงยังทรงพระราชทานพระราชทรัพย์แก่คนเหล่านั้นแล้วทรงปล่อยตัวไปอยู่นั่นเองที่นั้นพระเจ้าโกศลจึงทรงทราบว่าพระราชาเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมดีเกินเปรียบจึงทรงยกพลพาหนะเสด็จออกไปด้วยหมายพระทัยว่าจักยึดราชสมบัติเมืองพาราณสี ก็ในครั้งนั้นพระเจ้าพาราณสีมีนักรบผู้ยิ่งใหญ่อยู่ประมาณพันนายล้วนแต่กล้าหาญอย่างเยี่ยมใครๆไม่อาจทำลายได้เลยแม้ถึงช้างที่ซับมันจะวิ่งมาตรงหน้าทุกนายก็สู้ไม่ถอยแม้ถึงสายฟ้าจะฟาดลงมาที่ศีรษะทุกนายก็ไม่สะดุ้งหวาดเสียวล้วนแต่สามารถจะยึดราชสมบัติทั่วชมพูทวีปมาถวายได้ในเมื่อพระเจ้าศรีละวะมหาราชทรงพอพระราชหฤทัยนักรบเหล่านั้นฟังข่าวว่าพระเจ้าโกศลยกทัพมาพากันมาเฝ้าพระราชากราบทูลว่าขอเดชะข่าวว่าพระเจ้าโกศลหมายพระทัยว่าจะยึดครองราชสมบัติในกรุงพาราณสียกกองทัพมาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตยกไปจับองค์โกศลราชเฆี่ยนเสียมิให้รุกล้ำล่วงรัฐสีมาของข้าพระพุทธเจ้าได้ทีเดียวพระเจ้าพาราณสีทรงห้ามว่าพ่อทั้งหลายฉันไม่ต้องการให้คนอื่นลำบากเพราะฉันเลยเมื่อพระเจ้าโกศลอยากได้ราชสมบัติก็เชิญมายึดครองเถิดพวกท่านทั้งหลายอย่าไปต่อสู้เลยพระเจ้าโกศลกรีธาพลล่วงรัฐสีมาเข้ามายังชนบทชั้นกลางพวกอมาตย์สูรมหาโยธาก็พากันเข้าเฝ้าพระราชาพร้อมกับกราบทูลเช่นนั้นอีกครั้งหนึ่งพระราชาก็ทรงห้ามไว้เหมือนครั้งแรกนั่นแลพระเจ้าโกศลยกพลมาตั้งประชิดภายนอกพระนครทีเดียวพลางส่งพระราชสารมาถึงพระเจ้าศรีละวะมหาราชว่าจะยอมยกราชสมบัติให้หรือจักรบพระเจ้าศรีละวะมหาราชส่งพระราชสารตอบไปว่าเราไม่รบกับท่านเชิญยึดครองราชสมบัติเถิดพวกอมาตย์พร้อมกันเข้าเฝ้าพระราชาอีกครั้งหนึ่งกราบทูลว่าขอเดชะพวกข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ยอมให้พระเจ้าโกศลเข้าเมืองได้จะพร้อมกันจับเฆี่ยนเสียที่นอกพระนครนั่นแหละพระราชาก็ทรงตรัสห้ามเสียเหมือนครั้งก่อนมีพระกระแสรับสั่งให้เปิดประตูเมืองทุกด้านแล้วก็ประทับเหนือพระราชบัลลังก์ในท้องพระโรงพร้อมด้วยอมาตย์พันนายพระเจ้าโกศลเสด็จเข้าสู่กรุงพาราณสีพร้อมด้วยพลและพาหนะมากมายมิได้ทอดพระเนตรเห็นผู้ที่จะเป็นศัตรูตอบโต้แม้สักคนเดียวก็เสด็จสู่ทวารพระราชวังแวดล้อมด้วยหมู่อมาตย์เสด็จขึ้นสู่ท้องพระโรงอันประดับตกแต่งแล้วในพระราชวังอันมีทวารเปิดไว้แล้วมีพระกระแสรับสั่งให้จับพระเจ้าศรีละวะมหาราชผู้ปราศจากความผิดซึ่งประทับนั่งอยู่นั้นพร้อมด้วยอมาตย์ทั้งพันพลางตรัสว่า พวกเจ้าจงไปมัดพระราชานี้กับพวกอมาตย์เอามือไพล่หลังมัดให้แน่นแล้วนำไปสู่ป่าช้าผีดิบขุดหลุมให้ลึกเพียงคอเอาคนเหล่านี้ฝังลงไปแค่คอกลบเสียไม่ให้ยกมือขึ้นได้สักคนเดียวในเวลากลางคืนพวกหมาจิ้งจอกมันพากันมาแล้วจักช่วยกันกระทำกิจที่ควรทำแก่คนเหล่านี้เองพวกมนุษย์ทั้งหลายฟังคำอาญาสิทธิ์ของโจรราชแล้วก็ช่วยกันมัดพระราชาและหมู่อมาตย์ไพล่หลังอย่างแน่นหนาพาออกไปแม้ในการนั้นพระเจ้าศรีละวะมหาราชก็มิได้ทรงอาฆาตแก่โจรราชแม้แต่น้อยเลยถึงบรรดาอมาตย์แม้เหล่านั้นที่ถูกจับมัดจูงไปทำนองเดียวกันก็มิได้มีสักคนเดียวที่จะชื่อว่าบังอาจทำลายพระดำรัสของเจ้านายตนได้ยินว่าบริษัทของพระเจ้าศรีละวะมหาราชนั้นมีวินัยดีอย่างนี้ครั้งนั้นราชบุรุษของโจรราชพวกนั้นครั้นพาพระเจ้าศรีละวะมหาราชพร้อมด้วยอมาตย์ไปถึงป่าช้าผีดิบแล้วก็ช่วยกันขุดหลุมลึกเพียงคอจับพระเจ้าศรีละวะมหาราชลงหลุมอยู่ตรงกลางจับพวกอมาตย์ที่เหลือแม้ทุกคนใส่ในหลุมสองข้างเอาดินร่วนๆใส่ทุบจนแน่นแล้วพากันมาพระเจ้าศรีละวะมหาราชตรัสเรียกพวกอมาตย์พระราชทานโอวาทว่าพ่อคุณเอ๋ยพวกเจ้าทุกคนจงเจริญเมตตาอย่างเดียวอย่าทำความขุ่นเคืองในโจรราชครั้นถึงเวลาเที่ยงคืนฝูงหมาจิ้งจอกต่างก็คิดมุ่งจะกัดกินเนื้อมนุษย์พากันวิ่งมาพระราชาและหมู่อมาตย์เห็นฝูงหมาจิ้งจอกนั้นแล้วก็เปล่งเสียงเป็นเสียงเดียวกันทีเดียวฝูงหมาจิ้งจอกต่างกลัวพากันหนีไปครั้นมันเหลียวกลับมาดูไม่เห็นมีใครตามหลังมาก็พากันกลับมาใหม่พระราชาและหมู่อมาตย์ก็ตะเพิดมันด้วยวิธีนั้นพวกมันพากันหนีไปถึงสามครั้งหันมาดูอีกรู้อาการที่คนเหล่านั้นแม้แต่คนเดียวก็ตามมาไม่ได้จึงสันนิษฐานว่าคนเหล่านี้จักต้องถูกฆ่าแล้วจึงกล้าย้อนกลับไปถึงคนเหล่านั้นจะทำเสียงเอะอะอีกก็ไม่หนีไปจิ้งจอกตัวจ่าฝูงรี่เข้าหาพระราชาตัวที่เหลือก็พากันไปใกล้พวกอมาตย์พระราชาทรงฉลาดในอุบายทรงทราบอาการที่หมาจิ้งจอกนั้นมาใกล้พระองค์ก็ทรงเงยพระศอขึ้นเหมือนกับให้ช่องที่มันจะกัดได้พอมันจะงับพระศอ ก็ทรงกดไว้ด้วยพระหนุอย่างแน่นหนาหมายถึงกดด้วยคางประดุจทับไว้ด้วยหีบยนต์หมาจิ้งจอกถูกพระราชาผู้ทรงพระกำลังดุจช้างสารกดที่คอด้วยพระหนุอย่างแน่นหนาไม่สามารถจะดิ้นหลุดได้ก็กลัวตายจึงร้องดังโหยหวนฝูงหมาจิ้งจอกบริวารได้ยินเสียงนายของตนแล้วพากันคิดว่าชรอยจิ้งจอกผู้เป็นนายจักถูกชายผู้นั้นจับไว้ได้จึงไม่อาจเข้าใกล้หมู่อมาตย์ต่างก็กลัวตายพากันหนีไปหมดเมื่อหมาจิ้งจอกถูกพระราชากดไว้แน่นหนาด้วยพระหนุเหมือนกดไว้ด้วยหีบยนต์ดิ้นรนไปมาทำดินร่วนที่ทุบไว้แน่นๆหลวมตัวได้ทั้งมันเองก็กลัวตายจึงเอาเท้าทั้งสี่ตะกุยดินที่กลบพระราชาไว้พระองค์ทรงทราบอาการที่ดินหลวมตัวแล้วก็ทรงปล่อยหมาจิ้งจอกไปพระองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยกำลังกายดังช้างสารสมบูรณ์ด้วยกำลังใจโคลงพระองค์ไปมาก็ยกพระหัตถ์ทั้งสองขึ้นมาได้ทรงเหนี่ยวปากหลุมถอนพระองค์ขึ้นได้เหมือนวลาหกต้องกระจายด้วยแรงลมฉะนั้นดำรงพระองค์ได้แล้วก็ทรงปลอบหมู่อมาตย์ทรงคุ้ยดินช่วยให้ขึ้นจากหลุมได้ทั่วกันพระองค์มีหมู่อมาตย์แวดล้อมประทับอยู่ในป่าช้าผีดิบนั่นเองสมัยนั้นพวกมนุษย์เอาศพไปทิ้งที่ป่าช้าผีดิบแต่ทิ้งตรงที่คาบเกี่ยวแดนยักษ์สองตนยักษ์ทั้งสองตนนั้นไม่อาจแบ่งมนุษย์ที่ตายแล้วนั้นได้เกิดวิวาทกันแล้วพูดกันว่าเราทั้งสองไม่สามารถแบ่งกันได้พระเจ้าศรีละวะมหาราชพระองค์นี้เป็นผู้ทรงธรรมพระองค์นี้จักทรงแบ่งพระราชทานแก่เราได้พวกเราจงไปสู่สำนักของพระองค์แล้วก็จับมนุษย์ผู้ตายแล้วนั้นที่เท้าคนละข้างลากไปถึงสำนักของพระราชาแล้วกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพขอพระองค์จงทรงแบ่งร่างมนุษย์ผู้ตายนี้แก่ข้าพระองค์ทั้งสองด้วยเถิดพระเจ้าศรีละวะมหาราชรับสั่งว่าดูก่อนยักษ์ผู้เจริญเราจะช่วยแบ่งร่างมนุษย์นี้ให้ท่านทั้งสองแต่เรายังมีร่างกายไม่สะอาดต้องอาบน้ำก่อนยักษ์ทั้งสองก็ไปเอาน้ำที่อบไว้สำหรับโจรราชมาด้วยอานุภาพของตนถวายให้พระเจ้าศรีละวะมหาราชสงฆ์แล้วไปเอาผ้าสาดกของโจรราชที่พับเก็บไว้เป็นผ้าทรงของเท้าเธอมาถวายให้ทรงแล้วไปนำเอาผอบพระสุคนอันปรุงด้วยคันธชาติสี่ชนิดมาถวายให้ทรงชโลมองค์แล้วไปเอาดอกไม้ต่างๆที่เก็บไว้ในผอบทองและผอบแก้วมาถวายให้ทรงประดับครั้นพระเจ้าศรีละวะมหาราชทรงประดับดอกไม้แล้วประทับยืนยักษ์ทั้งสองก็กราบทูลถามว่า ข้าพระองค์ต้องทำอะไรอีกพระเจ้าข้าพระเจ้าศรีละวะมหาราชทรงแสดงพระอาการว่าพระองค์หิวยักษ์ทั้งสองก็ไปนำโภชนาหารที่เลิศรสนานาชนิดที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับโจรราชมาถวายพระเจ้าศรีละวะมหาราชทรงสนานพระกายแต่งพระองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เสวยพระกรยาหารยักษ์ทั้งสองก็ไปนำน้ำดื่มที่อบแล้วกับพระเต้าทองพร้อมทั้งขันทองที่เขาจัดไว้สำหรับโจรราชมาถวายให้ทรงดื่มครั้นทรงดื่มบ้วนพระโอษฐ์และชำระพระหัตถ์แล้วก็พากันไปนำพระศรีหมายถึงใบพลูอันปรุงด้วยคันธชาติห้าประการที่จัดไว้สำหรับโจรราชมาถวายให้ทรงเคี้ยวเสร็จแล้วก็ทูลถามว่าจะให้ข้าพระองค์ทั้งสองกระทำอะไรอีกพระเจ้าข้ารับสั่งว่าจงไปนำพระขรรค์อันเป็นมงคลที่เก็บไว้บนหัวนอนของโจรราชมายักษ์ทั้งสองก็ไปนำมาถวายพระเจ้าศรีละวะมหาราชทรงรับพระขรรค์ทรงตั้งซากศพนั้นให้ตรงทรงฟันกลางกระหม่อมผ่าแบ่งเป็นสองซีกพระราชทานแก่ยักษ์ทั้งสองคนละเท่าๆกันครั้นแล้วทรงชำระพระขรรค์เหน็บไว้ที่พระองค์ฝ่ายยักษ์ทั้งสองกินเนื้อมนุษย์แล้วก็อิ่มเอิบดีใจพากันทูลถามว่าข้าพระองค์ทั้งสองต้องทำอะไรถวายอีกพระเจ้าศรีละวะมหาราชทรงรับสั่งว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าทั้งสองจงแสดงอานุภาพพาเราไปไว้ในห้องสิริไสยญาติของโจรราชและพาหมู่อมาตย์เหล่านี้ไปไว้ที่เรือนของตนของตนเถิดยักษ์ทั้งสองรับกระแสพระดำรัสแล้วพากันปฏิบัติตามนั้นครั้งนั้นโจรราชบรรทมหลับเหนือพระแท่นสิริไสยญาติในห้องอันทรงสิริงดงามพระเจ้าศรีละวะมหาราชก็ทรงเอาแผ่นพระขรรค์ประหารพระอุทรโจรราชผู้กำลังหลับอย่างลืมตัวเท้าเธอตกใจตื่นบรรทมทรงจำพระเจ้าศรีละวะมหาราชได้ด้วยแสงประทีปเสด็จลุกขึ้นจากพระยี่ผู้ดำรงพระสติมั่นตรัสกับพระเจ้าศรีละวะมหาราชว่า มหาราชะยามราตรีเช่นนี้ในวังปิดประตูมีผู้รักษากวดขันทุกแห่งไม่มีว่างเว้นจากเวรยามพระองค์เสด็จมาถึงที่นอนนี้ได้อย่างไรกันพระเจ้าศรีละวะมหาราชตรัสเล่าถึงการเสด็จมาของพระองค์ให้ฟังทั้งหมดโดยพิสดารโจรราชสดับเรื่องนั้นแล้วสลดพระทัยนักตรัสว่า มหาราชะถึงหม่อมฉันจะเป็นมนุษย์ก็มิได้ซาบซึ้งพระคุณสมบัติของพระองค์เลยแต่พวกยักษ์อันกินเลือดเนื้อของคนอื่นหยาบคายร้ายกาจยังรู้ถึงพระคุณสมบัติของพระองค์ข้าแต่พระจอมคนคราวนี้หม่อมฉันจะไม่คิดประทุษร้ายในพระองค์ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเช่นนี้อีกพลางทรงจับพระขรรค์ทำการสบถกราบทูลขอขมากับพระเจ้าศรีละวะมหาราชเชิญให้เสด็จบรรทมเหนือพระยี่ผู้ใหญ่พระองค์เองบรรทมเหนือพระแท่นน้อยครั้นสว่างแล้วดวงอาทิตย์อุทัยแล้วก็ให้คนนำกลองไปเที่ยวตีประกาศให้บรรดาเสนาทุกหมู่เหล่าและอมาตย์พราหมณ์คฤหบดีประชุมกันตรัสสรรเสริญพระคุณของพระเจ้าศรีละวะเปรียบเหมือนทรงชูดวงจันทร์เพ็ญในอากาศขึ้นข้างหน้าของคนเหล่านั้นทรงขอขมาพระเจ้าศรีละวะท่ามกลางบริษัทนั้นอีกครั้งหนึ่งทรงเวนคืนราชสมบัติตรัสว่าตั้งแต่บัดนี้ไปอุปัทวันตรายที่เกิดแต่โจรผู้ร้ายอันจะบังเกิดแก่พระองค์หม่อมฉันขอรับภาระกำจัดขอพระองค์ทรงเสวยราชโดยมีหม่อมฉันเป็นผู้อารักขาเถิดแล้วทรงลงอาญาแก่อมาตย์ผู้ส่อเสียดรวบรวมพลพาหนะเสด็จไปสู่แว่นแคว้นของพระองค์ฝ่ายพระเจ้าศรีละวะมหาราชทรงประดับด้วยราชอลังการประทับนั่งเหนือกาญจนบัลลังก์มีเท้ารองด้วยหนังชมดภายใต้พระเศวตฉัตรทอดพระเนตรดูราชสมบัติของพระองค์ทรงพระดำริว่าสมบัติอันโอฬารปานนี้และการกลับได้คืนชีวิตของอมาตย์ทั้งพันคนแม้นเราไม่กระทำความเพียรจักไม่มีเลยสักอย่างเดียวแต่ด้วยกำลังของความเพียรเราจึงได้คืนยศนี้ซึ่งเสื่อมไปแล้วและได้ให้ชีวิตทานแก่อมาตย์หนึ่งพันบุคคลไม่ควรสิ้นหวังเสียเลยควรกระทำความเพียรถ่ายเดียวเพราะผู้กระทำความเพียรแล้วย่อมสำเร็จผลอย่างนี้แล้วตรัสคาถานี้ด้วยสามารถแห่งอุทานความว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตพึงหวังอยู่ร่ำไปไม่พึงเบื่อหน่ายเราประจักษ์ด้วยตนเองว่าปรารถนาอย่างใดก็ได้อย่างนั้นแล้วดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอาสิงเสเถวะปุริโสความว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตต้องกระทำความหวังไว้ด้วยกำลังความเพียรของตนว่าเมื่อเราปารภความเพียรอยู่อย่างนี้จักพ้นจากทุกนี้ดังนี้บทว่าณนิพพินไทยะปันดิโตความว่าบุรุษได้นามว่าเป็นบัณฑิตคือเป็นผู้ฉลาดในอุบายเมื่อกระทำความเพียรในที่ที่ต้องขมักเขม้นไม่พึงเบื่อหน่ายคือไม่ควรทำการตัดความหวังเสียว่าเราจักไม่ได้ผลของความเพียรนี้เลยดังนี้บทว่าโว ในบทว่าปัสสามิโวหังอัตตานังนี้เป็นเพียงนิบาตได้ความว่าวันนี้เราเห็นตนเองเป็นประจักษ์พยานบทว่ายะถาอิจฉิงตถาอหุความว่าเราเห็นตนเป็นตัวอย่างอยู่ว่าก็เราถูกฝังไว้ในหลุมแท้ๆยังพ้นจากทุกข์ได้ครั้นปารภสมบัติของตนอีกเล่าเรานั้นก็เห็นตนเองลุถึงสมบัตินี้แล้วในครั้งก่อนเราปรารถนาไว้อย่างใดเล่าตนของเราก็เป็นอย่างนั้นแล้วแล ดังนี้พระโพธิสัตว์ครั้นตรัสว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายธรรมดาผลแห่งความเพียรของท่านผู้สมบูรณ์ด้วยศีลทั้งหลายย่อมสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆดังนี้ทรงเปล่งอุทานด้วยคาถานี้ทรงกระทำบุญทั้งหลายตลอดพระชนแล้วก็เสด็จไปตามยถากรรมด้วยประการฉนี้พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสประกาศจตุราริยสัจแล้วเมื่อจบจตุราริยสัจภิกษุผู้มีความเพียรย่อหย่อนก็ดำรงอยู่ในพระอรหัตผลพระบรมศาสดาทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าอมาตย์ชั่วในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้อมาตย์หนึ่งพันได้มาเป็นพุทธบริษัทส่วนพระเจ้าศรีละวะมหาราชได้แก่เราตถาคตชนี้แลจบอรรถกถามหาสีลวชาดกที่หนึ่ง